โกโก้พอกหน้า อ้าว เป็นยังไงไปชมกันครับ ผิวดีผิวดีอ้าวนะครับนะไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
หน้า
กาแฟโกโก้สังคมหนองคายครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดหนองคายก็จะมีสมาชิกประมาณ เจ็ด คนนะฮะเขาได้ปลูกกาแฟนะครับพันธุ์โรบัสต้านะครับแล้วก็บนพื้นที่เชิงเขานะฮะแล้วก็พื้นที่สวนนะครับเป็นเวลาเกือบ สิบ ปี
ค่ะ
จนเขาเก็บผลผลิตนะน้องแคนดี้ได้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าที่มีคุณสมบัติพิเศษนะเวลาที่นำมาคั่วเนี่ยจะได้เม็ดกาแฟที่หอมหอมนะฮะแล้วก็ส่งขายให้กับร้านกาแฟต่างๆทั่วประเทศครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ส่วนโกโก้นี่ก็เป็นการปลูกพันธุ์ลูกผสมชุมพรหนึ่งนะฮะแล้วก็พันธุ์ ไอ เอ็ม หนึ่งนะฮะโดยผลโกโก้ที่ได้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นี่ครับเนี่ย
ใหญ่มากจริงค่ะ
นะฮะแล้วก็เมื่อได้ผลผลิตแล้วเนี่ยจะมาทำโกโก้สดนะครับมีการแปรรูปนะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับรวมถึงการต่อยอดผลิตภัณฑ์นำโกโก้มาพอกหน้าเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวโอ้นี่ผมเพิ่งเคยได้ยินนะฮะนี่ฮะโอ้มาทาทาหน้าเออ
อืม ค่ะแล้วก็พอกได้จริงเพราะคุณพี่เขาก็พอกตัวเองด้วยแล้วก็พอกให้ใครที่มาโอ้โหดูดิ
ครับผม นี่นี่เนี่ยอ่า
อ่า
โอ้โหงานละเอียดนะฮะคือทำให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นผิวพรรณเนี่ยดูเปล่งปลั่งด้วยนะครับนะเห็นไหมคุณตาก็ยังแบบพอกหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ล้างออกปุ๊บหนุ่มปั๊บเลย
<laughs> หน้าใสกิ้งนะครับโดยขณะนี้นะครับมีการเรียกว่าศึกษาดูงานนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับด้านการเกษตรแบบออร์แกนิกนะฮะให้กับคนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับหรือคนที่ชอบทานกาแฟโกโก้เนี่ยนะครับได้มาเรียนรู้นะครับในรูปแบบการทำงานนะครับแล้วก็ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชาวบ้านฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งผลตอบรับน้องแคนดี้
ค่ะ
ถือว่าดีมากเลยนะครับมีการทำกิจกรรมนะฮะนี่ฮะอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
อืม ค่ะก็เป็นกิจกรรมนะ
<laughs> โกโก้ เออเอามาพอกหน้า
ใครจะคิดนะว่าทำได้แล้วออกมาก็คือหน้าสดใสเลยนะเห็นไหม
น่ารักนะ เออ ถูกต้อง
มีความชุ่มชื้นนะคะ
เนี่ยเอามาลองกันจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีให้ชิมด้วยนะเป็นโกโก้สดนะครับมีชิมกาแฟแล้วก็สามารถเลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะราคาไม่แพงด้วยนะครับแหมจะมีทั้งเมล็ดกาแฟโกโก้สดช็อกโกแลตมีครบเลยนะครับ
อ่านะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทั้งอร่อยด้วยทั้งสวยด้วยนะคะก็ต่อยอดกันไปเลยนะคะยังอยู่กับเรื่องอาหารการกินกับของหายากจะกินละมุดต้องไปที่นี่ค่ะ
น่ารักอ่ะอืม ครับ อือหือ ครับ
ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
เกาะยอ
อ๋อ
สงขลานี่นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะของละมุดเกาะยอนี่เห็นไหมพี่หมีลูกใหญ่ๆเบ้งๆอย่างนี้นะคะในตำบลเกาะยอค่ะเป็นเกาะกลางทะเลสาบแห่งเดียวของจังหวัดสงขลาซึ่งละมุดเกาะยอเนี่ยจะเริ่มเก็บผลผลิตตั้งแต่เดือนมกราสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปี
ครับ อืม โอ้
ผลผลิตเนี่ยจะออกมากที่สุดช่วงเดือนนี้ช่วงมกราถึงมีนาของทุกปีค่ะเกษตรกรชาวสวนละมุดในตำบลเกาะยอก็ต้องเร่งเก็บผลผลิตช่วงนี้ละสร้างรายได้กันทุกสวนเลยนะคะน้าแอวน้าแอวซึ่งครอบครัวเนี่ยทำสวนละมุดนะคะกันเล่าว่าละมุดเกาะยอเนี่ยมีมานานกว่าร้อยปีแล้ว แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะสภาพพื้นที่เป็นเกาะสามน้ำมีทะเลสาบล้อมรอบนะคะมีทั้งช่วงน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยสามน้ำและเออละมุดหรือสวาเกาะยอเนี่ยจึงมีรสชาติหอมหวานกรอบรสชาติแตกต่างจากละมุดที่อื่นเนื้อละเอียดนะคะ
อืม อ๋อสามน้ำอ่าอ่าอ่า
มีสีแดงเมื่อสุกเต็มที่ค่ะเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายจริงๆพี่หมีโตเร็วให้ผลผลิตตลอดทั้งปีปลูกทีเดียวทั้งปีก็เก็บได้แล้วนะคะ
ครับ อ๋อเหรอโอ้ดีจัง
ใช่หลังจากผลิดอกสี่เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะคะสำหรับการเก็บผลผลิตสวนละมุดก็จะเก็บในช่วงเช้าเด็ดมือก็ได้นะหรือใช้ไม้สอยหรือที่เรียกว่าตรอมนะคะเก็บผลผลิตที่อยู่สูงก็ไม่สามารถเก็บมือได้ก็ต้องใช้ไม้ไงใช้ไม้สอยลงมานะคะหลังจากนั้นก็นำละมุดเนี่ยมาแช่ในน้ำสะอาดเพื่อล้างยางออกจากผลนะคะแล้วก็นำไปล้างด้วยเครื่องซึ่งเครื่องเนี่ยเขาผลิตเองนะเครื่องล้างเนี่ยเขาผลิตเองใช่คิดขึ้นมาเองเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาเก่ง
ครับ อืม สอยลงมา ครับ ทำเองเหรอ โอ้โฮ เออเก่งอะ เออ เก่งมาก
นะลูกหลานเขาก็เกิดมาเออก็ไปเรียนวิศวะมาทำให้นะคะก็มาล้างนะคะห้านาทีก่อนจะนำมาผึ่งลมสี่สิบนาทีก็ลูกไหนมีตำหนิไม่ขายนะจ๊ะ
อา
เออไม่จำหน่ายค่ะถูกต้องละมุดก็มีการคัดเกรดด้วยมีทั้งจัมโบ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตามขนาดใหญ่แค่ที่เห็นอยู่ในมือนี่ก็คือลูกใหญ่มากแล้วแล้วดูสิจัมโบ้คืออยู่ที่อยู่ที่อยู่มือซ้ายมือขวาในขนาดหนึ่ง
คุณภาพ ครับ โอ้โฮ <laughs> เออ ใหญ่มากนะ
สองสามตามลำดับใครที่ชอบละมุดรอได้เลยนะคะละมุดเกาะยอมาแล้วจ้า
เออ ครับ อ้าว นะครับ แหม ก็รีบไปจัดกันนะ